มินา สักการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมบูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบ กุศลกิจ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่คุณกงโมเสวง และคุณรัชนีดมรัตนสิน ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณกงโมเสวง และคุณรัชนีดมรัตนสิน ผู้วายชน ณ บัดนี้ จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของท่านผู้วายชนทั้งสอง ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ยานางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของท่านผู้วายชนทั้งสอง และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของท่านผู้วายชนทั้งสอง จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ ลำดับต่อไปนะครับเราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนนะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณคนโมเซวัง และคุณรัชนีอุดมรัตนสิน ผู้วายชน ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเทอญสาธุเดี๋ยวเราจะ